สวัสดี FC แฟนกันเมื่อสุขุสุขุนเด้อบ่ว่าพังไทยพังลาวหรือต่างประเทศกายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องอ้อมบ้านนาคือเก่าคือเดิมเนาะพบพ้อกับน้องอ้อมในมื้อนี้กะยามแลงเนาะพ่อแม่ป้าลุงเอ้ยแต่น้องอ้อมสิพาพ่อแม่ป้าลุงเข้าไปหาแม่น้องปาวานเนาะ กับบ่าวนาเนี่ยไปเบิ่งพวกเพิ่นกำลังพากัน ตอกหลังคาเนาะมื้อนี้พากันอันตอกข้างหลังกะซีอะไรแล้วสิพาพ่อแม่ป้าลุงเขาไปหาเพิ่นเนาะแล้วก็ไปถามเพิ่นเลยเรื่องผ้ากระจาดเนาะไปวัดแทกเลยว่ามันจะใส่จักแผ่นเนาะผ้ากระจาดนะมันสิเกิน4แผ่นอยู่แล้วเนาะน้องออมกะเบิ่งนี่มันอาจจะเกิน4แผ่นเนาะพ่อแม่ป้าลุงเอ้ยมันบ่แม่นน้อยๆเนาะตอนวางกาตอนนั้นนะ4แผ่นนะน้อยๆเนาะก็บ่ได้ใหญ่แล้วน้องออมสิไปวัดเบิ่งว่ามันสิใส่จักแผ่นเนาะไป อ้อมกะเบิ่งนี้มันอาจสิประมาณ6-7แผ่นพุ่นเนาะพ่อแม่ป้าลุงเอ้ยคันว่าเพิ่นแอมทางวางเพิ่นเกาะลงมานำหักหลายแผ่นเติบแล้วน้องอ้อมสิพาพ่อแม่ป้าลุงไปถามเพิ่นเลยเนาะกลับไปกันเลย น้องอ้อมก็มาฮอดแล้วผู้ป้าตอนนี้เพิ่นจะมุงได้ครึ่งหนึงแล้วเนาะโห อ้าวจังหวัดเลย เพิ่นก็ตอกได้ครึ่งหนึงแล้วคุณนะสองคนนะ ไม่ขี้ฝุ่นเข้าตา เออ สบายดีแม่น้องปาวานโอ้บ่มีหยัง
สบายดี
ปาดมื้อนี้กินข้าวแล้วบ่
ยังมื้อนี้
ได้ยังกินเฮ็ดกินตอนแรกนี่
สมผัก
สมพักยัง
ผักมันเสียนบ้านเฮาเลยเนาะ
อ๋อสมพักเสียนโอ้สมพักเสียนจะแซ่บแล้วเนาะ
เออ
กินข้าว
กับปิ้งปลา
โอ้สมพักเสียนกับปิ้งปลาเนาะน้องออมก็เข้ามามื้อนี้ก็สิมาถามเลยว่าผักอาจารย์นี่รวมทั้งเบิดนี่ใช้จักแผ่นเนาะน้องอ้อมว่า4แผ่นนี่มันอาจสิบ่พอน้องอ้อมเบิ่งนี่ แต่ว่ามันสิใช้จักแผ่นผักอาจารย์
เพิ่นหกแผ่น
6แผ่นเนาะ ใส่6แผ่น
แผ่น
ตอนนั้นบิดพากันกาว่า4แผ่นเนาะ
เอา หกแผ่น
อ๋อใส่6แผ่นเนาะ ตอนนั้นบิดคิดว่ามัน4แผ่นมันอาจสิพอเนาะแล้วบัดนี้6แผ่นเนาะ
มันใหญ่กว่าเก่า
เพราะว่าน้องอ้อมก็สิบอกว่ามีผู้ใหญ่เพิ่นบอกว่าให้คันห้องนำเพิ่นว่าคันห้องให้น้องประวานนอนต่างหากหั้นนะ
เออ
เฮ็ดสองห้องหั้นนะแบบ
มันขันมัน
ห้อง ขันให้มันเบื้องนี้ก็ให้น้องประวานนอนเบื้องเทิงๆก็ให้พ่อกับแม่นอนหั้นนะแบบนี้ให้เพิ่นนอนต่างกันแบบนี้หั้นนะ
โดย โดย
ก็อยากให้เพิ่นขันห้องแน่ว่าเพื่อลูกใหญ่ไปอีกเด้
โดย
ก็ต้องขันไว้นำเนาะ
กับหกแผ่นแล้วนะสิพ่อนะ
อ๋อ6แผ่นน่ะสิพอเนาะ
ข้างในเขาก็เอายังขันก็ได้ของอยู่ข้างในเขาเอายังตั้งก็ได้
โดย มาเร็วมาเร็วเข้ามาพี่
เข้ามา
สบายดีก่อนน้องประวานสบายดี
ก่อนเพราะว่าประวันสิ้ได้ห้องน้อยแล้ว
โอ นี่ขันห้องเจ้ากล้าบ่นอนคนเดียวบ่นี่ฮะ
นอนใกล้กันแม่
โอ้ <laughs> เนาะกล้าเนาะละ ยันเจ้าบ่ให้บ่นอนคนเดียวขันห้องอีกบัดนี้ <laughs> เด็กน้อยจะนี่ขันห้องเลย
ใจได้ ได้ห้องน้อยนอน
อ๋อ
แล้วบ่ต้องหนาว
ตอนน้องอ้อมยังน้อยนี่ยังบ่ได้นอนยังนอนนะพ่อแม่อยู่ได้จำนี่ <laughs> บ่กล้านอนคนเดียวเนาะช่วงนี้เด็กน้อยเขาขันห้องนอนต่างหากเรียบร้อยแล้ว
นี่ดิ
ก็มามื้อนี้ก็มาถามเรื่องอันผักกระจาดนี่แหละเนาะล่ะคันว่าในห้านในบ้านบ่มีผักกระจาดนี่ก็ จะต้องหารถไปแก่ทางไกลแล้วบัดนี้เนาะ
น่าสิไปแก่เซนูพุ่นแหล้ว
ปาดบัดนี้
อ้าวมันบ่มีในนี่ก็บ่มีเมืองใหม่ก็บ่มี
ไปฮอดเซนูสิเอารถหยังแล้วไปแก่บัดนี้เนาะ
ก็สิเว้ารถลุงนั่นแหละ เอารถของเรา
โอ้คันว่าสิไปเอารถอีแตกกันนะเฮิงบ่ได้เด
แต่ก็บ่ฮอด้แล้วรถน้ำซ่ารถกระบะอันแหละ
สิฮอด <laughs> เบิดมือก็บ่ฮอดรถวางไปแก่เอาไม้ตั้งแก่เอาลังกะซีตอนนั้นเนาะ
ก็จ้างเอา บ่จ้างเฮ็ดได้ซะ
ต้องจ้างอีกเนาะบัดนี้
ก็เซนูพุ่นแหล้วมันก็ไกลนั่นแหละมันบ่มีเลย
มากะไกลหนึ่งโอ้คันว่าเอารถอีแตกคอยาวเอิ้นคอปุ้มๆมันน่ะไป
แถวนี้มันก็มีแต่แป้นแผ่นโซล่าแถวนี้มันบ่มีผักกระจาดเนาะ
โดยมันบ่มีผักกระจาดแถวนี้นะ
แต่อยู่เซนูน่ะมีเขาว่า
คันว่า
ถามมา
ไปเซนี่ก็ต้องไปเซนูก็ต้องเติมน้ำมันรถให้เพิ่นเนาะจ้างเพิ่นไป
ตึ้ง จ้าง เฮ็ดได้สามมันบ่มีเซนูก็บ่มีได้
เบิ่งเลย โดยมามื้อนี้ก็เพิ่นก็ตอกใกล้สิแล้วแล้วพากันตอกแต่เช้าพุ่นบ่อันนี้ฮะ
เฮ็ดแต่เช้าพู้นแหล้วมื้ออื่นนี่ ไปเวียกอีกครึ่งมื้อพู้นแหล้ว ครึ่งมื้อก็สิมาเฮ็ดอีกกับค่ำๆพู้นแหล้ว
อ๋อ โอ้มื้อ
ค่ำๆแล้วมื้ออื่นสิได้เฮ็ดอีก พอตอนเช้าก็ไปหาเงินก่อนเล็กกระปูก็ยังบ่พอ
อ๋อ โดยมื้ออื่นต้องได้ไปเฮ็ดเวียกอีก
ไปเฮ็ดเวียกอีกเลยซะ
อ๋อมื้อนี้มาเฮ็ดมื้อหนึงแบบว่า
ครึ่งมื้อมื้อครึ่งมื้อมื้อนี้ก็ได้เฮ็ดครึ่งมื้อ
อ๋อ
ตอนเช้าก็ไปหาเฮ็ดอย่างอื่น
มื้อนี้ก็ได้เฮ็ดมาเฮ็ดแต่ตอนแลงบ่หรือว่าเฮ็ดแต่เช้าๆพุ่น
โดยมาเฮ็ดแต่ตอนแลง
อ๋อ
พอตอนเช้าก็
<laughs> จึงพอมันคือนานแล้วเนาะ
โดย ครึ่งมื้อมื้อนี้มื้ออื่นเฮ็ดอีกครึ่งมื้อ
อ๋อเฮ็ดอีกครึ่งมื้อ
พอเฮาก็ไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แน่เด้
โดยเพราะว่า เพิ่นก็ต้องพาไปกวนมันเนาะผู้วางเพิ่นมาซอย
เฮาก็ต้องไปกดมันแลกกันให้เลย
โดยแบบว่า
ไปซอยเพิ่นเพิ่นซอยเฮาคันสิจ้างเฮาก็บ่มีเงินเด้ซะ
เฮาไปซอยเพิ่นครึ่งมื้อเพิ่นก็มาซอยเฮาครึ่งมื้อเฮาไปซอยเพิ่นเบิดมื้อเพิ่นก็มาซอยเฮาเบิดมื้อเนาะมื้อต่อมา
เด้อ แล้วแต่มื้อใดอันเพิ่นบ่ค่อยมีเวียกเฮาก็มาเบิดมื้อ
โดย
เพิ่นมา
โดยป้า
แนวผู้พาเฮ็ดก็เพิ่นก็มีเวียกเนาะ
โดยเพิ่นก็ค่าเวียกของเพิ่นเนาะ
คันเฮ็ดคนเดียวก็เฮ็ดบ่ได้ว่ะ
<laughs> ก็คันว่าเฮ็ดคนเดียวก็
เฮ็ดสองคน
มันยืนลังกะสีขึ้นไปมันสูงนำแน่เนาะปานนี้เนาะ เบิ่งมื้อนี้ก็ลมแฮงแฮงเนาะก็
มื้อนี้ก็ตอกได้ครึ่งมื้อ
โดยตอกได้ครึ่งมื้อเนาะนี่ก็ตอกได้แค่ครึ่งมื้อ
มื้ออื่นก็น่าสิครึ่งมื้อบางเทื่อ
มื้ออื่นก็มาตอกอีกครึ่งมื้อ
ก็ไปเฮ็ด
ก็อาจสิแล้วเนาะครึ่งมือก็ครึ่งเบื้อง
บางทีก็บ่ได้เฮ็ด เกาะอีกอันเด้เกาะสามเสาอีกอันเด้
โดย มื้อใดล่ะสิก่อออกมุงตัวนี้แล้วบ่
มุงตัวนี้แล้วแล้วก็เกาะอันเอาสามเสาขึ้นก็เกาะเกยออกอันเด้
อ๋อโดยมุงตัวนี้แล้วก่อนเนาะ
ก็สิได้มุง เด้
มุงตัวนี้แล้วก่อน
มุงตัวนี้แล้วก็เอาเกยขึ้นสามเสา
โดยเอาเกยขึ้นสามเสา
เกยก็บ่ต้องแอมพระบ่ต้องแอมเอาอันนี้ซื่อๆเอา
โดย
ใส่แต่สังกะสีเด้
ใส่แต่สังกะสี
ที่เราเฮ็ดเกยน้อยเด้
สังกะสีนี่พอดีเลยเนาะ หรือว่ามันบ่พอหรือว่าอะไรวะ
จากว่าจักสิพอบ่พอ
คันเราบ่พอเฮ็ดแล้วละบาดนี้ <laughs> คันเราบ่พอก็มื้อไปเอาผ้ากระจาดเจ้าก็ซื้อมาเลยคันนั้นบ่พอเนาะ
เอาถามเพิ่นก่อน
แล้วเพิ่นก็เกยตัวนั้นออกก่อนเนาะจึงสิไปเบิ่ง
นี่
สังกะสีให้เนาะ
ตั้งเสาก็เกยก่อน มือไปเอาพักกัน มื้ออื่นนี่ก็น่าสิฮู้แล้วว่าพอบ่พอก็ได้พอมื้อนี้ก็ต้อง แล้ว
โดยมื้อใดเพิ่นย่อสามเสาขึ้นจังสิเข้ามาเบิ่งว่าใส่ผ้ากระจาดจักแผ่นแล้วก็น้องอ้อมจึง
บ่เกยนะบ่นั่นเอาแต่หกแผ่นนั่นแหละแล้วก็เกยนะเฮาบ่ได้แอมเด้
อ๋อบ่แอมบ่
เกยคือเฮาเปิดไว้คือเฮือน
อันหลังน้อยนี้จะสิม้างบ่บ่แล้วหรือว่าบ่ได้ม้าง
เอาไว้ เอาไว้
อ๋อเอาไว้เนาะเขาบอกว่าให้เจ้าหาเอาไว้เฮ็ดเป็น เฮือนไผ่แบบว่าเฮาเวลาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก็ลงมาเฮ็ดอยู่ลุ่ม เพราะคันว่าเฮ็ดอยู่เทิงมันก็สูง
แม่ อันนี้บ่ได้มากดอก
โดยบ่ม้างออกก็อย่าว่าเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินคันว่าเจ้าอยากปลูกผักปลูกหมี่ใส่ก็ม้างออกก็ได้เนาะคันว่าเจ้าอยากปลูกกกมะเขือมะแตงใส่เนาะ
เครื่องไว้นั่นแหละ บ่
ก็ม้างออกก็ได้ผู้ป้าทางเทิงผู้กระตอกปึ้มปึ้ม
ตกค่ำก็น่าเกือบสิแล้วหั้นแหละมื้ออื่นก็บางเทื่อก็
สองคนตอกซอยกัน
งอเสาบ่ได้ก่อเกยแล้วฟังเบิ่งว่าสิยากบ่ยาก
มื้ออื่นนี่สิแล้วบ่ตอกหลังคานี่เลยว่ะ
ตรงค่าค่ำก็จักว่าแล้วจักยังจะแผ่นอ้อมเลยไปเบิ่ง
อ๋อ
เอายามไปเบิ่งว่าจักยังจะแผ่นน่าสิแล้วอยู่ซุมื้อ
อาจสิแล้วเนาะมื้อ คันว่าเฮ็ดเมื่อค่ำให้หลายก็แล้วเนาะ
น่าสิตอกแล้วอยู่
โอ้อาจสิตอกแล้วเนาะภายในมื้อนี้คันว่า บ่แล้วมื้อนี้กับมื้ออื่นก็ได้เนาะหาไปตอกมื้ออื่น
จะตอกแล้ว
เพราะว่ามื้ออื่นตอนเช้าก็ต้องได้ไป อันซอยเพิ่นเก็บมันบ่บัดนี้
โดย
อ๋อมื้ออื่นตอนเช้าก็ต้องได้ไปซอยเพิ่นเก็บมันตอนแรกมาเพิ่นจึงมา
เก็บมัน
ตอกซอยบ่
โดย
ก็ซอยกันเฮ็ดไปหั่นแหละก็ต่างคนก็ต่างซอยกันเนาะ
โดย คนก็ต่างช่วยกันแล้วมันบ่มีแนว จ้างเพิ่น
โดยบ่มีเฮาจ้างเพิ่นเฮาบ่มีเงินจ้างเนาะคันว่า
ก็ช่วยกันเฮ็ดไปซื่อ
โดยเพิ่นก็
เพิ่นมุงหลังคาช่วยแล้วบางทีก็เฮ็ดเอง
โดยเพิ่นมุงเพิ่นมามุงแบบมาเฮ็ดตัวหวังมัน
เพิ่นย่อเสา มันยาก
สูงๆหนักๆซอยแล้วแล้วเฮาก็
แต่ว่า
เฮ็ดเองเนาะบัดนี้
พอเพิ่นมุงหลังคาให้ใส่ผ้าใส่หยังเราก็ใส่เอง
โดยคันว่าเพิ่นมุงหลังคาย่อเสาขึ้นเฮาซอยแล้วแล้วเนาะแบบมุงหลังคาซอยเฮาแล้วแล้วนั่นนี่ก็ เฮ็ดอย่างอื่นเฮาก็เฮ็ดเองได้เนาะบัดนี้มันเบาเบิดแล้วมันก็อยู่
อย่างอื่นก็เฮ็ดเองได้
ทางต่ำแล้วเนาะอาจสิเฮ็ดเองได้
แต่ขั้นใดพร้อมนะ
โอ้เจ้าบ่เฮ็ดกันได้เจ้าสิไปปีนเสาขึ้นบ่
จะขึ้นได้บ่
<laughs> ก็เฮ็ดขะไดนำแล้ว เจ้าบ่เฮ็ดขะไดเจ้าสิปีนขึ้นทางใดบัดนี้ นะ <laughs>
เอากระตัน เอากระตันก็มัน
ผู้ทางเทิงก็ตอกช่วยกันอยู่ปึ้งปึ้งเนาะ มื้อนี้บ่ได้ไปเฮ็ดเวียกบ่
ไปเครื่องมือคือว่า
โอ้ ไปเครื่องมือช่วย ไปนี่แบบว่าเฮ็ดนำกันบ่ หรือว่าเฮ็ดคนละบ่อน
แล้วก็ขึ้นมาเทิงพี้
อ๋อ แล้วก็มา เพิ่นมาซอยกันเฮ็ดอยู่เทิงพี้
ตาดพอ ยังแต่แป้นก็สิพอดอก สิหาเอาแหละ
โดย คันว่าไม้แป้นนี่มันอาจสิบ่มีเนาะ เพราะว่ายังบ่มีผู้ใหญ่ท่านใดช่วยเข้ามาอยู่
ไม้แป้นได้ห้องหนึ่ง
ไม้แป้นก็ได้แค่ห้องเดียวเนาะ คันว่าผู้ใหญ่ท่านใดอยากซอยเข้ามาก็ซอยเข้ามาทางน้องอ้อมได้เนาะ น้องอ้อมพร้อมจะเป็นสะพานบุญให้เสมอเนาะ
ยังห้องหนึ่งบ่พอ
โดย ยังห้องหนึ่งก็ต้องปูเบิดแล้วไม้แป้น คันบ่ปูเบิดเจ้าสิไปเฮ็ดแนวใด
กับเฮาบ่ทันมีเฮาก็บ่พาปู
โดย เฮาก็ปูแบบทางเฮือนนอนก่อน แบบเฮามีเฮาก็เก็บมาปูใส่แบบนี้ โดย คันว่าหาเงินได้ก็ค่อยโฮมไปแล้วก็
เฮามี เฮาได้เงินแล้วก็พาใส่อีก
โดย ไปผ่าเอามันอาจสิถูกกว่าเฮาไปซื้อเนาะ คันว่าเฮาไปซื้อผัดมันไปซื้อทางไกล เฮาต้องได้จ้างน้ำมันรถเข้าไปแน่เนาะ
จักอันนี้จ้างรถหมู่จักอันนี้ยังคันมีเงินก็พานี่มันใส่
โดย ผ่าเอาใกล้ๆ นี่เฮาก็บ่ได้ไปเอาบ่อนไกล แล้วก็บ่ได้จ้างเพิ่นไกลเนาะ
ขาว
โดย แล้วน้องอ้อมสิพาพ่อแม่ป้าลุงไปเบิ่งเพิ่นตอกสังกะสีว่ามื้อนี้สิแล้วหรือบ่เนาะ
หกแผ่นนะ
หกแผ่น
สิพอบ่พอกะมันบ่อ้อมเบิด
โดย
เฮาก็อ้อมส่ำนั้น
ทุกอย่างได้เบิดแล้ว เหลือแต่ไม้แป้นเนาะ ช่วงนี้ขาดไม้แป้น คันว่าผู้ใหญ่ท่านใดอยากซอยเข้ามาก็ซอยเข้ามาได้เนาะ อ้อมพร้อมจะเป็นสะพานบุญให้ โดย สังกะสีอาจสิพออยู่แล้ว เพราะว่ากะไว้ข้างแน่แล้วเนาะ
เฮาแทกได้สังกะสี
โดย น้องอ้อมก็สิ
แล้วเฮาบ่ได้แทก ก็น่าสิพออยู่ดอกหกแผ่น เพราะเฮาก็อ้อมทางนี้ซื่อๆ เด้อจ้ะ
โดย น้องอ้อมก็สิขอตัวไปเบิ่งเพิ่นตอกสังกะสีก่อนเนาะ สบายดีแม่น้องปลาวาฬ
สบายดี
สบายดีน้องปลาวาฬ
สบายดี
<laughs> ตอนนี้เพิ่นก็ตอกได้เบื้องหนึ่งแล้วเนาะ ป๊าด ลมแฮงแฮงก็ต้องจับใส่กันเนาะ คันว่าบ่หาไม้เต็งคักแน่ก็พอดีละปิวเจิดไปใส่เด็กน้อยตายโคโลเลย <laughs> ต้องช่วยกันเนาะ นี่ก็ลมแฮงแฮงเนาะ มื้อเพิ่นตอกสังกะสีค่ะ มีลม บัดมื้อเพิ่นบ่ตอกค่ะ บ่มีลม พ่อแม่ป้าลุงเอ้ย พี่น้องก็พากันตอกช่วยกันสองคนก็ต้องจับช่วยกันเนาะ ให้มัน คันว่าบ่จับช่วยกัน คันว่าบ่จับช่วยกันก็พอดีมันปลิวไปเนาะ ปาด อันนี้ก็ค่ำแล้ว แต่น้องอ้อมก็สิขอโตเมือแล้วเนาะ เพราะว่าต้องเมือเฮ็ดอันบ่าข้าวถ้าคุณแม่เนาะ เพราะว่ามื้อนี้ลืมบ่าข้าว เมือก่อน บาดนี้เนาะ เพิ่นก็ตอกใกล้สิแล้วแล้ว มื้อใดเพิ่นอันย่อเสาสามเสาขึ้นแล้ว น้องอ้อมจึงสิมาเบิ่งว่าสิใช้ผ้ากระจาดจักแผ่นเนาะ เพิ่นกะว่าเทิง เพิ่นสิมุงแต่เทิงเฮือนใหญ่เนาะ เทิงเฮือนใหญ่นี่กะใส่หกแผ่นเนาะ พ่อแม่ป้าลุงเอ้ย ใส่หกแผ่นกะ ตอนทำอิดผู้ใหญ่เพิ่นว่าสิซื้อให้สี่แผ่นเนาะ บัดนี้เฮ็ดแล้วมันออกมาเป็นหกแผ่น พ่อแม่ป้าลุงเอ้ย เบิ่งมาลุ้นกันว่าสิได้หกแผ่นหรือว่าสิได้สี่แผ่นเนาะ พ่อแม่ป้าลุงเอ้ย พาตอนนี้เพิ่นก็หากะตอกได้แค่ครึ่งหนึ่งเนาะ มื้อนี้อาจสิแล้วเนาะ คันว่าเพิ่นช่วยกันเฮ็ดจนค่ำเนาะ อันนี้ก็ค่ำ ค่ำแฮงเติบแล้ว ประมาณ 5 โมงแล้ว แต่น้องอ้อมก็สิขอตัวเมือแล้วเนาะ บัดนี้ โอเคเนาะ สำหรับคลิปนี้น้องอ้อมก็สิจบไว้เพียงเท่านี้เนาะ พระอันแม่น้องปาวานก็ยังขาดไม้แป้นเนาะ ก็ยังบ่มีไม้แป้น ก็ยังบ่มีผู้ใหญ่ใจดีท่านใดซอยเข้ามาเนาะ เรื่องไม้แป้น คันว่าผู้ใหญ่ใจดีท่านใดอยากซอยเข้ามาก็ติดต่อทางน้องอ้อมได้นะ น้องอ้อมพร้อมจะเป็นสะพานบุญให้เสมอเนาะ สะพานบุญตัวน้อยเนาะ ก็ใจลอยเสมอ <laughs> โอ้ย ก็ตอนนั้นว่าได้แล้วเนาะ ไม้แป้น แต่ขาดไม้เส้น แต่เพิ่นเปลี่ยนเอามาเป็นไม้เส้นเนาะ เพิ่นว่าเพิ่นไปเลื่อยไม้เส้นมาแล้ว แต่ว่าไม้แป้นนะเอาไว้ทีหลังก่อนเนาะ เพิ่นว่าคันว่ามีโอกาสเพิ่นก็สิไปหาเงินซอยกันนะกะ จึงสิซื้อมาลำเล็กลำน้อยเนาะ พ่อแม่ป้าลุงเอ้ย สำหรับคลิปนี้น้องอ้อมก็สิจบไว้เพียงเท่านี้ ก็ขอขอบบุญขอบคุณ FC ทุกคนเด้อ ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปน้องอ้อม เบิ่งคลิปน้องอ้อมจนจบ น้องอ้อมก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆ ขอให้สุขภาพเข้มแข็ง ให้ร่ำให้รวย ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นเด้อ สาธุเนาะ ถ้าน้องอ้อมว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สบายดี สบายดี พบกันคลิปหน้าเด้อ